Morning เช้านี้เราอยู่กันที่ กิวฟิน
อุทยานแจ้ซ้อน
อ๋อเหรอ
เออกิวฟินนั่นแหละคือที่เดียวกันไงเอาไหม
เอาใหม่ซ้อม เช้านี้เราอยู่กันที่
เจ้ากิวหรืออะไรกิว
เอากิวฟินเอาใหม่ 1 2 3เช้านี้เราอยู่กันที่กิวฟิน
กิวฟิน
นี่นะคะเรานั่งรถกันขึ้นมาจากบ้านพักประมาณ6 กิโลนะ
เออ เออ
ก็เป็นทางขึ้นเขาแล้วเขาบอกว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะแต่ตอนนี้
อืม
<laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
ก็ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อเหรอ
นั่งภาวนาไปก่อน
ไม่น่าจะมีนะแต่ก็คนเยอะมาก นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูป เดินขึ้นมาจากข้างล่าง200 เมตร ค่ารถคนละ50 บาทไปกลับคนละ100เฮ้ยบรรยากาศดี อากาศก็เย็นๆนะคะกำลังดีไปเราไปดู ภูเขาที่สลับซับซ้อนกัน นี่นะคะเป็นจุดที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อยู่นู่นลิบๆ อันนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถที่เรามานะคะเดินขึ้นมาจากรถ200 เมตรนี่ทาง นี่ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ขึ้นรถก็จะมีรถจาก ที่ต่างๆ เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนดอยล้านค่ะ อ๋อเป็นเขตจังหวัดลำปางแล้วเหรอ
ชา100 ปี
ชา100 ปีคืออะไรชาที่เก็บมาเป็น100 ปีเหรอคะ
อายุอานามเขาสายพันธุ์เขา
อายุ อานามของสายพันธุ์ชา100 ปี
Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless.
เรากำลังลงจากเขานะไปข้างล่าง อากาศดี 7 โมง
Diving in.